เอ้ยอย่าเพิ่งเป็นช่องครับจะบอกเคล็ดลับคนถูกรางวัลที่ 2 อย่าเพิ่งกล่าวหาว่าผมนั้นเล่นของหรือว่าเล่นของไม่ต้องไปหาหมอลักหมอกิจหมอช้างหมอยอยหมอหยองอาจารย์โอจะนั่งยองๆตรวจหวยให้เสร็จในวินาทีที่ 2 ถ้าถูกหวยที่ระยองต้องบอกว่าน้องถูกหวยฮิถ้าถูกหวยที่โตเกียวต้องร้องเสียวอึกฮิอึกฮิคลิปนี้จะสอนวิธีตรวจหวยด้วยใช้เวลาแค่ 2 วิตรวจเสร็จให้เตรียมเช็ดน้ำตาแล้วกลับมากินมาม่าที่คุกกะปิ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการลองให้นะครับแล้วก็พบกับผมโอ kookkao ครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราพบกันแล้วก็ไปพูดถึงเรื่องของการถูกหวย 200,000 บาทนะครับหรือว่ารางวัลที่2นะแล้วก็มีการไปแลกสลากกินแบ่งรัฐบาลรวมถึงสถิติในการเก็บ ประวัติของหวยที่เล่นไปทั้งหมด 80 งวดด้วยกันนะครับว่าขาดทุนหรือว่าอะไรยังไงบ้างนะฮะก็ได้ทราบกันไปแล้ววันนี้เลยมีเรื่องราวต่อยอดนะครับนั่นคือเรื่องของการตรวจลอตเตอรี่นั่นเองเพราะว่าอย่างวันหนึ่งผมเล่นประมาณ 20-30 ใบอย่างเงี้ยก็โอ้ตรวจกันตาลายเลยนะครับบางคนเล่นมากกว่านั้นก็นั่งตรวจกันน่าจะจนปวดหัวเลยทีเดียวทีนี้ครับเดี๋ยวไปดูก่อนครับว่าวิธีการตรวจหวยโดยปกติที่เราใช้กันมันมีวิธีอะไรบ้างนะฮะซึ่งวิธีแรกนะครับก็คือวิธีการตรวจจากการถ่ายทอดสดครับผมซึ่งวิธีนี้นะครับถือเป็นวิธีที่ใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงเพราะว่าจากที่ได้ทำการ research มานะครับก็ว่ามันน่าใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกับอีก 25 นาทีราวๆเนี่ยชั่วโมงครึ่งนะครับในการตรวจส่วนวิธีการที่2นะครับนั่นคือการไปซื้อเรียงเบอร์ครับหลังจากวันที่ออกรางวัลแล้วนะครับก็จะมีเรียงเบอร์มาขายราคาถูกๆไม่กี่บาทเองนะฮะก็สามารถไล่ตรวจจากอันนั้นได้เลยวิธีนี้เนี่ยอาม่าผมใช้อยู่ครับอาม่าผมก็เล่นนะ <laughs> ส่วนวิธีการที่3นะครับตอนนี้เห็นคนใช้กันเยอะมากเลยนั่นคือเว็บไซต์หรือว่าในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับผมอย่างเว็บไซต์ก็จะมีที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยก็จะมี กระปุกใช่ไหมฮะแล้วก็มี glo.co.th อันนี้ก็เป็นเว็บที่ค่อนข้างของกองสลากเลยว่าข้อเสียมันคือมันต้องมานั่งกรอกทีละอันครับแล้วก็มีโอกาสที่ตัวเลขเนี่ยมันจะผิดพลาดด้วยผมผิดพลาดบ่อยมีครั้งหนึ่งเคยพลาดรางวัลเลขท้าย3ตัวมั้งครับแล้วมาตรวจซ้ำอีกรอบนึงถึงจะเจอนะครับหรือว่าตอนนี้ครับ Google เองก็มาลงตลาดนี้แล้วเหมือนกันคือมีหน้าสำหรับเช็ค ตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยตอนนี้มีหลายวิธีมากๆนะครับก็ลองไปเลือกใช้กันดูว่าใครถนัดกับวิธีไหนนะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับนั่นคือสแกน QR code ครับผมหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันมีการสแกน QR code เพื่อตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ด้วยนะครับแต่ผมจะขออนุญาตโชว์ให้ดูแล้วกันนี่ครับเราจะเห็นตัวนี้เป็น QR code นะครับเดี๋ยวจะใช้ยังไงเดี๋ยวผมจะสอนให้ดูนะฮะจริงๆผมลองมาหลายอันแล้วแต่อันที่ผมรู้สึกว่ามัน work ดีก็อันนี้เขาก็เป็นตรวจหวย QR code นะครับผมอันนี้เป็นแอปหนึ่งที่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวแล้วก็เพียงแค่กดสแกนอันนี้นะครับแล้วก็เอาลอตเตอรี่ไปใส่อย่างนี้ ปุ๊บนี่นะครับ มันก็จะสแกน สแกนมาคุณไม่ถูกหวยนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆของแอปพลิเคชันนี้นะครับ มันก็จะบอกมาได้เลยว่าคุณไม่ถูกหรืออะไรยังไงอันนี้แล้วก็กดปิดใหม่แล้วก็เปิดใหม่ก็สแกนอีกทีหนึ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเปลี่ยนไปไปเรื่อยนะครับส่วนอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วก็อยากจะแนะนำด้วยคือแอปพลิเคชันตรงๆเลยครับผม ตรวจหวยครับนี่เลยกดเข้าไปมันก็จะเป็น interface มันจะเป็นประมาณนี้นะครับสีส้มๆอันนี้ผมไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเลยนะอันนี้แค่แบบลองใช้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมัน work ดีก็คืออันนี้มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือจริงๆมันก็สแกนได้ตามปกตินะครับสิ่งพิเศษเนี่ยมันคือมันเก็บประวัติของที่เราตรวจไปแล้วทั้งหมดได้นะครับว่านี้ถูกหรือเปล่าสามารถมา recheck ย้อนได้ว่าเอ้ยอันนี้ตรวจแล้วอันนี้ตรวจแล้วหรือว่าอันนี้ยังไม่ตรวจนะครับผมอันนี้คือข้อดีของตัวนี้เดี๋ยวลองใช้แอปนี้กันดูนะครับจริงๆตอนนี้มันมีวิธีค่อนข้างเยอะแหละแล้วก็เรื่อง QR code นี่ก็เป็นสิ่งที่เริ่มมานานแล้วนะครับตั้งแต่ ผมขออนุญาตค้นก่อนนะครับว่ามันมีตั้งแต่งวดแรกเนี่ยเมื่อไหร่อันนี้เป็นลอตเตอรี่ที่ผมเก็บไว้ทั้งหมดเลยนะครับที่เล่นมาประมาณ80 กว่างวดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเริ่มต้นตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับผมไปตรวจเพราะผมเก็บไว้ทุกงวดเลยมันสามารถเช็คได้อันนี้ปี58ครับยังไม่มี QR code นะครับผมยังไม่มีเพราะฉะนั้นเราข้ามไปก่อนต่อไปมาดูของปี59ครับอันนี้ก็ยังไม่มี QR code จนถึงเดือนธันวานะครับยังไม่มี QR code 60 อันนี้ ของเดือนธันวามีแล้วแสดงว่ามันต้องอยู่ภายในปี60แน่แต่ไม่รู้ว่าเป็นเดือนอะไรนะครับเดี๋ยวเช็คเลยดีกว่านี่อันนี้ตอนนั้นเดือนสิงหาคมอันนี้ยังไม่มีนะครับ QR code ต่อไปเดือน กันยายนพอเปลี่ยนเป็นใบเล็กปุ๊บมาเลยครับเห็นไหมมี QR code ทันทีนะฮะเริ่มตั้งแต่วันที่1กันยายน 2560 นะครับผมอันนี้ก็เริ่มมี QR code แล้วเพราะฉะนั้น เริ่มมาได้ประมาณสัก ปีกว่าๆแล้วนะครับที่มี QR code แบบนี้ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับมันก็สามารถรองรับอันนี้ได้เลยเอาละครับงั้นเดี๋ยวเรามาลองตรวจกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับงวดวันที่1มีนาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ผมซื้อมางวดนี้ทั้งหมดประมาณ30ใบนะฮะ สแกนไปฟึบ เสียใจด้วยครับคุณไม่ถูกรางวัลลุยไปเรื่อยครับพี่น้องเสียใจด้วยครับไม่ถูกรางวัลทิ้งไปกดไหม เอาอีกได้ไหมไม่ถูกรางวัลอันนี้เป็นไง ไม่ถูกอีกแล้วถ่ายจากสลากนะอันนี้ก็ข้อดีมันก็คือมันสามารถเก็บ Data อันเก่าๆไว้ได้นะครับอันนี้ไม่ถูกอีกแล้วนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บอันนี้เห็นไหมครับว่ามันมีเลขที่ตรวจเมื่อกี้งวด1มีนานะครับอันนี้เราไม่ต้องมานั่งกรอกเลขเลยว่ามันต้องเป็นเลขอะไร ว่าเป็นของงวดไหนนะครับมันดูได้หมดเลยผ่าน QR code อันนี้ก็ไม่ถูกอีกแล้วนะครับเป็นใบคู่ โดนกินเรียบ เอาละครับนี่อีกมา ป้าบ เฮ้ย เลขท้าย3ตัว 4,000 บาทไอ้เหี้ย 4,000 บาทโอ้ยนึกว่าไม่ถูกแล้ว โอ้ 4,000 บาทเย็ดโดโอ้อันนี้สดๆจริงๆ 4,000 บาทนะฮะเลขท้าย3ตัว837เหรอโอ้โหเย็ดเด้ อันนี้นะครับเก็บไว้ก่อนอันนี้ถูกรางวัล 4,000 บาทเย็ดเด้ 4,000 บาทเสียใจด้วยนะครับไม่ถูกรางวัล เสียใจด้วยครับคุณไม่ถูกรางวัลเสียใจด้วยครับคุณไม่ถูกรางวัลปึ๊บสแกนไป เสียใจด้วยครับคุณไม่ถูกรางวัลปึ๊บเสียใจด้วยครับคุณไม่ถูกรางวัลโอกาสที่ไม่ถูกนี่มันเยอะกว่าจะถูกแน่นอนนะฮะอันนี้บ้างเสียใจด้วยครับคุณไม่ถูกรางวัลไปต่อครับโป๊ะเสียใจด้วยครับคุณไม่ถูกรางวัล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 เอาไว้งวดนี้คืนทุนละเสียใจด้วยครับคุณไม่ถูกรางวัลไปต่อครับเสียใจด้วยครับคุณไม่ถูกรางวัลเสียใจด้วยครับคุณไม่ถูกรางวัล ใกล้หมดแล้วนะฮะเหลืออีกไม่กี่ใบไปต่อเสียใจด้วยครับคุณไม่ถูกรางวัลเสียใจด้วยครับคุณไม่ถูกรางวัล ใบสุดท้ายแล้วครับใบนี้มาลุ้นกันว่าจะได้อะไรไหม ฟึบเสียใจด้วยครับคุณไม่ถูกรางวัล เอาละครับสำหรับงวดนี้นะครับ1 มีนาคม 2562 นะครับผลที่ออกคือถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวเป็นเงิน 4,000 บาทนะครับเอ๊ เชโจอันนี้ไม่คาดฝันนึกว่ามันจะไม่ถูกแล้วนะฮะเพราะว่าดวงมันคงไม่ได้มาบ่อยๆอันนี้มันฟลุกจริงๆครับก็ถ้าพูดไปแล้วตอนนี้ได้ 4,000 บาทใช่ไหมสำหรับงวดนี้30 ใบเนี่ยต้นทุนมันก็ประมาณ 2,400 บาทนะครับแต่ว่านี้ได้กลับมา 4,000 ก็กำไรประมาณ 1,600 อะไรเงี้ยจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะหรอกเผื่องวดหน้าผิดสมมติถ้างวดหน้าไม่ถูกเนี่ยก็ถือว่ากำไรงวดนี้ก็หายไปหมดเลยนะจริงๆมันก็ไม่ใช่ ถูกแค่นี้มันก็ไม่ได้ทำให้รวยขึ้นแน่นอนอะไรเงี้ยแค่พยุงต่อไปให้มันเล่นต่อไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ที่สำคัญจริงๆแล้วเนี่ยพอไปซื้อจริงๆเลขที่เราอยากจะได้มันก็ไม่ใช่ราคา80 บาทสุดท้ายต้นทุนมันก็อยู่ที่ใบหนึ่งเฉลี่ยแล้วใน90 บาทอันนี้แน่ๆเลยยังไงก็เป็นประมาณนั้นนะครับนี่นะครับและสำหรับพวกนี้นะฮะก็คืออีก29ใบที่ไม่ถูกนะครับผมก็เป็นเศษซากแห่งความพ่ายแพ้ต่อไปนะครับผมเป็นธรรมเนียม ของ channel นี้แล้วกันนะฮะว่าถ้าเกิดว่ามีคลิปที่เกี่ยวกับหวยเมื่อไหร่มีแจกตังค์แน่นอนนะครับเรียกก็แบ่งกันดีกว่าวันนี้ถูกอีกแล้วอ่ะก็เลยเดี๋ยวแบ่งแล้วกันได้มา 4,000 ผมแบ่งหมดเลยนะก็ขออนุญาตเล่นเป็นเล่นกิจกรรมร่วมกันแล้วกันนะครับ2ช่องทางช่องทางแรกนะครับทาง YouTube นี้นะครับผมสามารถกด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์ด้านใต้นะครับว่าคุณเคยถูกลอตเตอรี่ มากสุดกี่บาทนะครับเป็นรางวัลที่เท่าไหร่กี่บาทนะครับสามารถมาคอมเมนต์ด้านใต้นี้ได้เลยมาแชร์กันนะครับผมก็คือมี2ขั้นตอนนะครับ1คือกด subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับส่วนในช่องทางของ Facebook นะครับก็ไปพิมพ์รีวิวนะครับผมของเพจกดไลค์เพจแล้วก็มาคอมเมนต์ด้านใต้วิดีโอเหมือนกันว่าเคยถูกรางวัลมากสุดเท่าไหร่แล้วก็เป็นเงินเท่าไหร่รางวัลที่เท่าไหร่นะครับผมอันนี้เรามาแชร์กันมากกว่าจริงๆมาคอมเมนต์เฉยๆแหละก็ให้แล้ว นะครับผมวันนี้แล้วก็ได้มา 4,000 บาทในแบ่งไงดีก็เป็นยังไงดีวะก็เป็นงี้แล้วกัน YouTube 2 รางวัล Facebook 2 รางวัลแล้วกันนะฮะรางวัลละ 1,000 บาทนะครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าสมมติวิดีโอคลิปนี้เนี่ยมีวิวถึง 500,000 เมื่อไหร่นะฮะแจกเมื่อนั้นเลยครับผมเพราะฉะนั้นขอเชิญทุกๆคนนะครับมาร่วมเล่นสนุกด้วยกันแล้วกันแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับเผื่อมีอะไรดีๆตอนนี้บอกไว้เลยว่ากำลังเก็บข้อมูลในเรื่องของเลขเด็ดอยู่นะครับมันอาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นแฟกต์อะไรมากมายนะครับแต่ถือว่าเก็บข้อมูลไว้สนุกๆแล้วกันแล้วถ้าเกิดว่าได้ข้อมูลที่คิดว่ามันเป็นประโยชน์เมื่อไหร่เดี๋ยวมาแชร์แน่นอนนะฮะน่าจะสักประมาณ6 เดือนยังไงกด Subscribe ไปก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะฮะบาย